รหัสไวไฟอะไร
ว่ามี
พอแล้วเวียนหัว
อะไร
ไม่หมุนลูกยายนียังไม่หมุนเลย
ตั้งแต่จะ วันนั้น นกกับใจฝัน กันอยู่ใด
แน่บอกว่ายัง
รอยยิ้มดูช่างหนักใจ ตัวหนูอยากอยู่ใกล้ๆ
มามาเต้นเร็ว
เลยใครสักคน
เพลงใหม่เพลงใหม่
มาเต้นเร็ว
นึก เข้าคิด
พอเต้นทำไมต้องเอว ทำไมต้องทำเอวอย่างนี้
ยืนอยู่ใกล้อย่าไปไหนไหนด้วยกันสองคน
โอ้ยอีกหน่อยต้องหาครูเพลงมาช่วยร้องละ
ใจ วิว เหมือนกันต้องมน
ไปกระแทะยานีดูสิเนี่ย
อยากเห็น
ไปกระแทะยานีดูสิ
คน
ไม่
ไม่สนใคร
สน พ่อนี้
อย่า
โอ๊ย
เอ้
อย่าลูกอย่า
ย อย่าไม่เตะ
รังแกสัตว์
ไม่ทำไม่เตะไม่เตะลูกไม่ทำลูก
เกต
ไม่ทำ
มาเร็วเร็วมาร้องเพลง
เออเต้นนี่ดีกว่า โน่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 ไปเต้นหนูเต้นดูยานีเต้นดูสิเนี่ย
อยากรู้
ทำไมต้อง
อยากเห็น
ทำอย่างนี้
เสียงเจน
ทำไมต้องทำเอวงอ
เมื่อยามสบตา
แม่ตีปาก ทำไมล่ะลูก นั่นน่ะ
ไอ้นี่นั่งมันก็นั่งกับยานีเอาลุกขึ้นลุกขึ้นเต้นเร็ว
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ว้าย ยังไงท้องลูก
ท้าคราวนี้ไปนอนพาง่วงสงสัยสิเพลียหน้าดูทั้งคราวนี้ไปนอน
เอาเต้นเต้นเต้นเร็ว
เที่ยว
มากมาย
ๆเอาเต้นหันหน้ามาหาพ่อมั้งเนี่ย
นม
เพลงใหม่เพลงใหม่
จิตใจ
เพลงยังไม่จบเลย
เฉยเฉย ใช้
นี่นี่
คาถาบทไหน
นี่
จับจับหน่อย
นี่จับหน่อยนี่
เต้นนี้เอาเต้น
ใครเมา
เต้นเต้นนะจับนี่นะ เอาเต้นหมุนหมุนหมุนตัวแล้วหมุน
นี่นี่จับหน่อย เอามามาจับยานีแล้วให้จับยานีเต้น
จับหน่อย จับจับสิ
เอาเต้นแล้วเต้นสองคน
อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนอ่ะหมุน
หมุนเออ
พอแล้วพอแล้ว
เออ
อ่ะหมุน
เออเออ
หมุนลูกหมุนอ่ะหมุนยังไงหมุนแบบ
เหมือนยังไงเหมือนยังไงเหมือนยังไง
เอาหมุนเออนั่นน่ะ
เก่งเก่ง ลูกกู
เอาเต้นได้พอแล้วเดี๋ยวเวียนหัว
เหนื่อยยังไงเนี่ย
ทำไมล่ะแม่ไม่ทำอะไรผิดนี้
เวียนหัวจริงนะ
โอ้
โอ้เมาแล้วเมาเมาเมาแล้วมันนี่
โห เป็นเพื่อนกันไปแล้ว